อันนี้ผมไม่รอแล้วอ่ะผมว่ามันนานไปแล้วอ่ะสไปร์คุณคุณคุณไม่รู้ว่าคุณพร้อมไม่พร้อมผมโทรแล้วถ้ายังไม่แต่งตัวก็ ตัดสายทีนี้ผมผมไปยันบ้านเลยนะจริงเออไม่ยอมแล้ว ขู่บ้านไกลด้วยบางปะกง <laughs> เอ้ามาแล้วนี่
ครับ
โอ้โห
เอาพี่บอกทุ่มครึ่งอ่ะ
อะไร
หลอกผมปะเนี่ย
<laughs> เออสวัสดีสไปร์ครับผมเสียงปรบมือ โอ้โหอยากจะตบให้ดังไปถึงดาวอังคารเลยทีเดียว
โอ้
คิดถึงจังเลยอ่ะ นี่นี่คือคุณแต่งแข่งคุณแต่งตัวแล้วเหรออันนี้คุณ
ครับ อ้าวมัน ก็พี่บอกทุ่มครึ่งผมก็คิดว่าทุ่มครึ่งเนี่ยโหเกิน
เอ้าก็ก็ผมพร้อมเร็วอ่ะผมต้องเซอร์ไพรส์คุณอยู่แล้วผมผมไม่เคยไม่แกล้งคุณหรอก
เดี๋ยว
<laughs> แสดงว่าเมื่อกี้คุณกำลังร่อนจ้อนเพิ่งอาบน้ำเสร็จหรือว่าอะไรไง
อ๋อครับพวกนี้ทำงานเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกคุณคุณยังเด็กอยู่คุยเรื่องพวกนี้ได้ไม่เป็นไรเขาน่ารักเอ็นดู <laughs> จริงๆพูดว่าเด็กก็ไม่ได้แล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คุณเป็นซุปเปอร์สตาร์เต็มตัวแล้วนะคุณสไปร์
โอ้ยังหรอกครับครับผมยังไม่สู้แดนสวีทได้ไง
เนี่ยหน้ากล้องมันจะเป็นอย่างนี้ อ่าหน้ากล้องมันจะเป็นอย่างนี้ครับทีมงานแต่ว่าหลังกล้องนี่เขาจะแบบว่าเฮ้ยผมอะเฮ้ยพี่อย่ามาใกล้ตัวผม
พี่แดนวันนี้คือพี่ถ่ายยังเนี่ย
เฮ้ยถ่ายแล้ว <laughs> เรา เราไม่ได้คุยกันเองไปอันนี้เปิดเปิด YouTube ดู เปิด YouTube ดูนี่คุณคุณอยู่หน้า YouTube แล้วเออ เนี่ยคุณอยู่หน้าแล้วแล้วผมรบกวนอีกนิดนึงคุณคุณ
โยผมฝากเพลงด้วยครับสามสิบตุลานี้เอ้ย
นี่ไงยังไม่ได้อะไรเลยคุณฝากเพลงก่อนแล้วรบกวนพูดดังขึ้นนิดนึงนะฮะ
โอเคครับ
อ่าคุณเข้าไปดูที่ YouTube Show Me The Money Thailand ช่องนี้เลย Show Me The Money Thailand ไม่ใช่ช่องผมอะไม่ใช่ช่องผมนี่เราไม่ได้คุยกันสองคนอยู่บ้านนะไป
ผมดูแล้ว
คุณกำลัง on air อยู่ทั่วทั่วโลกนะ เออ ดูดิไปไม่รู้ว่ากำลัง live live YouTube อยู่ โอ้เชื่อเลยจริงเหรอเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคไหนๆคุณไม่ไม่น่าบอกเลยรู้งี้อ่ะโอเคครับผม ผมเริ่มจากการคำถามผมเริ่มจากการสัมภาษณ์คำถามแรกเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
ตอนเนี้ย เขาเริ่มจะไม่เรียกคุณว่าสไปร์แล้วนะ เขาเรียกคุณว่าไอ้ต้าวกันทั้งวงการแล้ว
จริงเหรอครับ
เออโอ้โหรู้สึกไงบ้างคุณเป็นไอ้ต้าวของวงการ
ไอเต้า
เออไอ้ต้าวต้าว
สามสิบเอ็ดล้านวิวแล้วนะครับ YouTube ฮาร์ดเคนนะครับ
โอ้ สุดยอดเลยฝากเพลงครับไอ้ต้าวไอ้ต้าวไม่ใช่ต้าวไอ้ต้าว ไหนๆแล้วเล่าถึงเล่าถึงเพลงนี้หน่อยมันมาไงครับผมนี่เป็นเป็นเพลงแรกหลังจากหลังจากจบซีซั่นเลย ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะเป็นไงครับเล่าหน่อย
ก็ตอนแรกก็
ไอ้เต้า
ก็ไม่ได้จะอะไร ก็คือตอนนั้นนะพี่โน่ก็แบบถามว่าแบบเฮ้ยเราทำเพลงแบบชื่อเพลงว่าไอ้ต้าวเพลงไหมแบบไอ้ต้าวน่ารักอะไรแบบเนี้ย
อ่า อ่าไอ้เต้าน่ารัก
ผมก็เลย
ทำไมคุณมั่นมั่นใจมากเลยอะว่าคุณเป็นไอ้เต้าน่ารักอะ
เฮ้ยมันจ้า
ทำไม
ไอ้พี่ก็แบบ เฟซบุ๊กแบบคนคอมเมนต์กันนะพี่ ต้าวอะไรแบบเนี้ย
ว่าว่าว่าคุณน่ารักอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร
ไปไปอย่าอย่าเพิ่งแคะขี้มูกนะไป
ไม่ไม่ผมไม่ได้แค่อะไรเลย
<laughs> เมื่อกี้คุณจะแคะขี้มูก
ไม่ไม่ผมเอา
<laughs> เวลาคุยกับผมเนี่ยคุณทำนู่นทำนี่ไงผมต้องห้ามห้ามคุณหน่อย
แล้วปัจจุบัน
อ่ะต่อต่อต่อ
แอปสวิตทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เฮ้ยเอาไอเอาไอเต้าก่อน
อ๋อขอโทษ
อ่า
ก็แบบจนพี่โน่ก็ทำบีทครับแล้วก็แบบก็พี่โน่ทำก็ดีให้ทำทำปึ๊บปึ๊บผมก็เขียนเนื้อเขียนเนื้อแล้วก็ปล่อย
อ่าเพราะว่าจริงๆแล้วยังไงก็ต้องรีบทำเพลงแรกปล่อยอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ไม่รีบ
ทีนี้ก็ อืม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  ขอบคุณนะไปขอบคุณมากรับมุกพี่หน่อยว่าอย่าให้พี่ขายขี้หน้ามากไปก็รู้ว่าเออยังไงพี่ก็ไม่มีพวกอยู่แล้วตอนเนี้ยหน้า YouTube ก็พวก
อย่า อย่า พี่แดมอย่าเลยการจบพี่ก็ไม่เคยโทรมาหาผมเลยหลังจากนั้นอ่ะ
เออโทรไปไปก็ไม่รับหรอกว่าไปก็ต้องไปทัวร์อยู่ไง
โอ้ผมโทรก็หมุนหมุนข้าวหมุนหมุนกินข้าว
ใช่ไหม เออ <laughs> ตอนนี่ผมผมผมเล่าให้ฟังครับท่านผู้ชม ก่อนจะถึงรอบ battle เนี่ยสไปร์พูดว่าเดี๋ยวคอยดูนะหลังรอบเนี่ยพี่ได้ไปเลี้ยงลูกยาวๆดูมันพูดดูมันพูด
ผมไม่เคยพูดนะครับท่านผู้ชม
ไปจริงปะเนี่ยโอ้โหเป็นเด็กเป็นเล็กคุณยังรู้สึก
พี่แดมมีหลักฐานไหม
เฮ้ยเดี๋ยวผมเอามามามาโพสหน้าวอลเลยเออ
เฮ้ยผมฟ้องแล้วเนี่ยคุณกล่าวหาผมอ่ะ
นี่มันเรียกพวกดิพวกมันอยู่เยอะเนี่ย พอพออันนี้มันไม่ช่วงเวลาไม่ใช่ช่วงเวลาของเราสองคน
แต่พี่
อ่ะคำถามต่อไปนะครับผมเห็นสไปร์ไปทัวร์โอ้โหตอนนี้สไปร์อายุเท่าไหร่นะสิบสิบอะไร
ครับ สิบสี่กุมภาพันธ์สิบห้าครับ
สิบห้า แต่ไปทัวร์แล้วผมเหมือนคุณไปเล่นในข้าวทรงข้าวสารโอ้โหแบบฝรั่งฝรั่งแบบโอ้โหสาวๆล้อมอ่ะ
จริงเหรอ
รู้สึกไงคุณอายุสิบห้าเข้าผับแล้วเนี่ย
มันก็แบบปกติอยู่แล้วอ่ะ
ดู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 มันทำท่าดูมันทำท่าเนี่ยตัวจริงไอตัวอ่ะต่อต่อต่อ
ก็ รู้สึกดีใจครับพี่ที่แบบมีคนชอบเราแล้วแบบมีคนร้องเพลงเราได้
อ่ะฮะ
แล้วมันรู้สึกดี
ครับผมอืมแล้วแล้วไป act กับเพื่อนบ้างไหมว่าเฮ้ยไปไปผับมาเว้ยอะไรเนี่ย มีไหม
ยังไม่ได้กันเลยครับพี่
<laughs> เพื่อนเพื่อน
โรงเรียนไปเลย
โอ้เพื่อนเพื่อนมีคุยกันบ้างไหมที่โรงเรียนแบบเฮ้ยเป็นไงบ้างไว้ไปทัวร์มาเออ
เพื่อนบอกว่ามาเรียนบ้างนะ
อ๋อนี่เขาเขาห่วงเรื่องการเรียนของคุณซะส่วนใหญ่ใช่ปะ เออแล้วแล้วความรู้สึกของคุณน่ะเป็นยังไงบ้าง ที่แบบนั้นมันมันตื่นตาหรือว่ามันมีทรงความรู้สึกยังไงได้บ้างอ่ะเออที่แบบไปโชว์ในผับอะไรเงี้ย
รู้สึกมันรู้สึกอย่างที่ผมบอกแหละพี่มันแบบรู้สึกแบบดีใจอ่ะและภูมิใจที่แบบคนเราทำเพลงให้คนฟังแล้วคนเขาฟังเพลงเราแล้วเขาร้องตามได้อ่ะ
อืมอืมอืม
ครับ
ซึ่งทัวร์ของไฮเทเนี่ยก่อนที่จะมีช่วงช่วงนี้ก็ต้องเราก็เรียกเป็นช่วงโควิดอะนะ ก่อนก่อนที่จะมีช่วงเนี้ยรู้สึกไฮเทนแบบโอ้โหทัวร์เดือดมาก
ใช่ ครับ
เออรู้สึกเป็นไงที่แบบโหเดินทางเยอะมากๆอะไป
รู้สึกแบบ แบบสนุกอะพี่แบบเราไปต่างที่ต่างจังหวัดไปนอนโรงแรมนู้นโรงแรมนี้
อ่าอ่า
ครับ
เป็นไงบ้างเรื่องราวในโรงแรมไปเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อไม่มีไม่มีอะไรพี่ก็แบบโรงแรมก็
เนี่ยมันพูดน้ำเสียงเหมือนออกตัวอะไรเลยอะช่วยช่วยซักไซส์นะครับใครอยากถามอะไรสไปร์ตอนนี้พิมพ์มาเลยนะฮะ
ส่วนมาก
อยากถามพี่สไปร์ว่าพี่มีอะไรเป็นแรงบันดาลใจในการแรป
ก็
อ่ะ อ่ะถามเลย
ก็ ก็แบบว่า แล้วแต่ feel อะครับท่านผู้ชม
อ่ะ <laughs> คำพูดคำจาอ่ะต่อต่อต่อ
ก็แบบก็แล้วแต่
ต่อครับเต้า
อ่ะพี่แดมเขียนเพลงแดมคิดคิดอะไรไว้ก่อนไหม
เอาจะมาถามกลับทำไมคนเขาอยากรู้
ไม่ไม่ อันนี้ผมอยากรู้ของพี่ไงคือของผมอะมันแบบตาม feel อะมันแบบไม่ได้คิดอะไรอะพี่
ไม่แล้วเราจะคุยกันแบบนี้ได้เลยเหรอคือคนเขาอยากรู้แนวคิดคุณไงเออคุณ
เอาเอาเหรอ
เออ
ไลฟ์สดเลยเลยนี่ก็ธรรมดา
ก็คือเล่าให้ฟังว่าเอาจริงแล้วเนี่ยเวลาที่เวลาที่เขาเรียกว่าอะไรโอเคเราได้โจทย์แล้วแต่ว่าแต่ว่าเขาเรียกว่ามันเริ่มต้นยังไงเพราะว่าเออคุณก็ยังเด็กอยู่นะ
ครับ
บางทีเขาก็สงสัยว่าแบบเฮ้ยเด็กๆอย่างคุณเนี่ยเขียนงานได้เทียบเท่าผู้ใหญ่ได้ขนาดเนี้ยคุณยังไงวะ เออ
ก็รู้สึกก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะผมก็แบบ ไม่เทียบเท่าผู้ใหญ่หรอกนะพี่ก็เด็กน้อยน้อยผมก็เขียนแบบเด็กๆของผมอะ
อืม โอ้ยคุณได้รองแชมป์ คุณได้รองแชมป์นั่นเท่ากับว่าคุณชนะผู้ใหญ่เป็นกี่พันน่ะเกือบสองพันคนเออแอคได้นะครับผมแล้วก็แฟนๆเขาก็ respect คุณอยู่แล้ว
นี่แค่ ครับ
ครับผมอ่ะตอนนี้พี่ๆทีมงานก็คัดสรร คำถาม
ครับ
อ่า <laughs> ผมไม่อยากถามอะไรคุณเยอะเพราะว่าแฟนๆเนี่ยเขามารอคุณตั้งแต่บ่ายสาม เพราะต้องการที่จะแบบถามคำถาม Exclusive เหล่านี้เพราะฉะนั้นเขาถามอะไรคุณต้องตอบนะ รู้เปล่า
ครับ
เอออ่ะคำถามแรกนะครับผม จากเพลงผมเจอสาวขาวตรงสเปคเนี่ยคุณไป เล่นผับมาเนี่ยคุณเจอสาวๆในผับเนี่ยคุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีนะครับที่แบบระหว่างเล่นเรามีอะไรสวยๆงามๆให้ดู
มันสวยตรงไหนสวยตรงไหน
อยู่ มันก็สวยทุกตรงแหละพี่แดมอย่ามาอยากรู้คุณอยากรู้จุดประสงค์ของตัวเองมากกว่าไหมเนี่ย
นี่มันมีไว้บอร์ดจริงๆไปเดี๋ยวพี่ให้ดูเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปส่งไปเลย
อ๋อ แหม
เออ <laughs> ก็คือรู้สึกเอ้ยมีกองเชียร์ใช่ไหมความรู้สึก
ใช่
อ่า แล้วแล้วในในรามเนี่ยเห็นเขาบอกว่า ผมเจอสาวขาวแล้วก็ตรงสเปคเนี่ยขยายความสเปคหน่อยได้ไหม เนี่ย
โอ้มันไม่ได้มีอะไรมากครับแค่
คือเป็นอะไรทำไมก่อนตอบเอ้ยเป็นอะไรเป็นอะไร อ่ะต่อต่อเรื่องสเปคอืม
ก็มันเป็นแบบก็ไม่คือเพลงนี้ผมไม่ได้มีอะไรในใจเลยไม่ได้มีอะไรอยู่ในแรปเลย
มึงก็ต้องออกตัวแรงมากต้องออกตัวแรงมากนั่นแหละน่าสงสัย
แค่แค่ว่าเพลงนี้แบบผมเขียนกับพี่แจมสวีท
ครับอืม
เปอร์รุ่นใหญ่ผมก็เลยต้อง
อ่า
ใจเขียนให้มันดีเฉยๆ
ไปไปเขากำลังถามเรื่องสเปคคุณอยู่
เอ้า
เออเขาอยากรู้ว่าจริงๆแล้วสเปคคุณคืออ่ะคุณคุณเขียนว่าผมเจอสาวขาวตรงสเปคซึ่งตอนนี้ทุกคนกำลังเข้าใจว่าคุณชอบผู้หญิงขาว
ครับ
อ้าวแต่สเปคจริงๆเป็นยังไงเออ
โอ้พี่แจมอะไรเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกัน
ก็จริงนะแต่แต่แต่จริงๆถ้าเกิดเป็นผมผมคงไม่ถามไงแต่นี่แฟนๆคุณเขาอยากรู้ว่า
ไม่ใช่ จริงเหรอ
เออ อย่างงอแงดิไปอย่างงอแงเดี๋ยวผมเรียกแม่มาคุยเลย <laughs> แม่อยู่ปะเนี่ยแม่อยู่เปล่า
น่าจะอยู่นะพี่
อ่ะขอนิดนึงแง้มๆสักสักสองอันก็ได้ feel แบบไหนเออ
อ่ะอ่ะ
feel แบบไหนที่แบบ
ชอบผู้หญิงที่มีหัวกับหู
คนไหนมีหัวก็มีหูเนี่ยสไปหันไปมองก่อนแน่นอนจะบ้าไง ฮะ
เอ้า
คุทนก็ต้อง
เอ้า
<laughs> คือมีหัวคิดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็แล้วก็เป็นคนไม่ไม่หูเบา
ใช
อ่าเนี่ยพี่ชายคนนี้
่ แต่คุณก็พยายามทำให้มันเป็น
พี่ชายคนนี้ขอเป็นคนดีของเธอช่วยพี่ช่วยไปได้ตลอดไม่ต้องห่วงนะฮะ เฮ้ยเอาดีดีดิ
อันนี้แอคเลตอยู่ในไลฟ์ป่ะเนี่ยพี่
แอคเลตเหรอครับน่าจะยังอยู่นะน่าจะยังอยู่
จริงเหรอ
ทำไมคุณมีอะไรจะนินทาเขา
เปล่าเปล่าเพราะว่าเปล่าเปล่าไม่มีครับ
<laughs> ขอเป็นคนสุดท้ายเนี่ยคุณแค้นอะไรเขาส่วนตัวหรือเปล่า ไม่นะ
ฝากบอกเกแอคเลตด้วยนะครับ
ว่า
รอฟังผลงานอยู่
โอเคครับผมเดี๋ยวผมจัดการให้ครับผม โอ้โหแล้วก็จริงๆแหละต้องบอกว่าสไปซ์เนี่ยเขาแบบคิวแน่นมากนะตอนนี้ยังยังไม่ค่อยได้จะเขาเรียกว่าอะไรนอกจากคุยส่วนตัวแบบยังยังไม่ค่อยได้แบบได้คุยเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้พิเศษมาก ผมยังเปิดโอกาสนะเมื่อกี้เราถามเรื่องสเปคถือว่า exclusive มากนะครับผมมีอะไรที่อยากจะถามสไปร์พิมพ์มาได้อีกนะครับผมวันนี้มีคนเขาอยากรู้ว่าคุณน่ะสนิทกับใครที่สุดในบ้านของไฮเทนอ๋อ
ผมก็สนิทกับทุกคนนะพี่นะ
เนี่ยตอบอย่างเงี้ยเออแต่เห็นคุณแบบก็แก๊กก็แก๊กอยู่แถวสีดามินิมิงอะไรเงี้ย
เอ้า เอ้าผมจะไม่เหมือนคุณเหรอที่ไป ยืนเป็นแต่มู่หลังอ่ะ
เป็น คุณเล่นกับผมงี้เหรอ มู่หลานเกี่ยวอะไรกับไฮเทนคุณพูดถึงเขาทำไม
อ้าว ไม่ผมพูดพูดเฉยๆ
โอ้ไปงั้นไปเจอกันนะแล้วเดี๋ยว ใจเย็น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  โอ้ยไปมันเล่นอย่างนี้เลยวะอ้าวถามเป็นแกนมีงานสนิทกับใครที่สุดในไฮเทน
สนิทกับ เอาเป็นศิลปินอย่างเดียวเหรอพี่
อ่ะศิลปินศิลปินในในไฮเทนเนี่ยสนิทกับใครที่สุด
เอารักที่สุดก็น่าจะเป็น
โหรักที่สุดเลยเหรอ
น่าจะเป็นกายจีจี
กายจีจี โอ้โห เป็นไงคือก็อ๋อคุณเป็นฉับฉับด้วยกันใช่ไหม อ่า มันยังไงทำไมถึงกลายเป็นชื่อของกายจีจีไปได้
ไม่รู้เขาก็ผมก็ไม่รู้
อือฮึ
ก็
ทำไม มีอะไรอยากจะนินทากายจีจีทั้งสองข้อไหมสองข้อผมอยากรู้เขาไม่ได้ดูไลฟ์อันนี้อยู่แน่นอน
ไม่ผมก็ ไม่ผม ไม่มาทำเพลง
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่เอาเลยเห็นไหมคุณก็หาประเด็นให้พวกผมให้ผมล้าวฉานกันเนี่ย
คุณพูดเองคุณนินทาเรื่องดีๆก็ได้ผมไม่ได้บอกให้คุณใส่ไฟเขานี่
อ๋อก็
เออ
อาร์จีจีสวยครับ
อะไรนะ
แฟนกายจีจีสวยครับ
แฟนกายจีจีสวยดูดูดิดูสไปซ์ดิเอออันนี้ดีกว่าผมไหนๆพูดถึงกายแล้วผมถามเลยกายจีจีเนี่ย จริงๆแล้วแล้วเขาเขาเจ้าชู้ไหม
ไม่ครับพี่กายไม่เจ้าชู้
โอ้โหมันออกตัวแรงมากมีการจ้างมาจ้างวานกันมาแน่นอนเฮ้ยที่เขาแบบลือกันมาเนี่ยตกลงใช่ไหมกายจีจีเขาเจ้าชู้อย่างที่เขาลือไหม
กลัว ไอ้ไอ้ที่เขาลือมาเขาฟังเพียงกายจีจีเป็นแดมสวี
อืม ฮะแดมสวี
แดมสวีไง
แดม กายจีจีกับแดมสวีมันไม่ใกล้เคียงกันนะไปนะ
คือโชว์มีเนี่ยมันจะมีคนเจ้าชู้อยู่คนหนึ่ง
อ่า
แต่แต่คือเขาฟังกันผิดตอนแรกกายจีจี
คำถามต่อไปนะครับผมฮะสไปซ์ชอบเพลงอะไรที่สุดของตัวเอง
ชอบเพลง ทุกเพลงครับเพราะว่าทุกเพลงที่ผมเขียนมากว่าจะให้ท่านผู้ชมฟังนี่คือ
เข้าใจคำว่าที่สุดปะเข้าใจปะ
เอ้า
ที่สุดอะเออ
เอ้าเลือกเหรอ
ก็ต้องเลือกดิเขาถามคำว่าที่สุดอะ
ที่สุดก็น่าจะเป็นเพลง เดียวดาย
นี่ เออทำไมทำไมถึงกลายเป็นเพลงเดียวดายครับผม
เพราะว่าเป็นเพลงที่ ก็ไม่รู้นะผมชอบไปรักชอบที่สุด
อืมจริงๆหลายคนก็คงชอบเพลงนี้มากๆเพราะเหมือนยอดวิวเพลงนี้จะจะเยอะที่สุดนะครับใช่ไหมฮะ ซึ่งก็เป็นเพลงที่ผมฟังบ่อยมากๆเดียวดายอ่ะ
จริงเหรอ
ซึ่ง ฮะ
พี่ฟังเพลงผมด้วยเหรอ
เอ้ยฟังดิ เอ้ยทำไมจะไม่ฟังเพลงคุณนะผมฟังทุกวัน
โอเคครับ
สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกนึกเพลงอื่นไม่ทันยิงจะแกล้งมัน อ่ะโอเคสไปร์ มีอีกคำถามหนึ่งนะครับตกลงสไปร์ชอบผู้หญิงยังไงกันแน่เนี่ยเขาย้อนถามอะตกลงไม่ตอบอ่ะจะตอบไม่ตอบ
ครับ ผมไม่อยากจะพูดเดี๋ยวทุกคนเขาก็น้อยใจ คุณจะให้
เออเนี่ยเขาทำตัวเป็นซุปตาร์ที่ดีแล้วไงที่แบบว่าเขา
จะ ทำ ก็ ไม่ได้ครับ
พี่สอนอ่าเป็นคนดีเนี่ยเป็นคนดีสเปคของผม
มันหลุมมันครับมันมันดาราไป
<laughs> ชอบอ่ะชอบอ่ะเออเออเออ
เฮ้ยนี่คุณใส่
ทำไมอ่ะเออ
เปลี่ยน
เออ
ตอบคำถาม
โอเคสไปร์ครับมาถึง คำถามต่อไปของผมนะฮะตอนเนี้ยแน่นอนแหละ ชีวิตเนี่ยมันจะต้อง กระทบนิดนึงแน่นอนจากการที่เราเป็นซูเปอร์สตาร์เมื่อกี้แง้มๆออกมานิดนึงนะเรื่องเรียนนะ มีการจัดการชีวิตยังไงบ้างตอนนี้
ครับ
มีใครพ่อแม่ก็ยังคงต้องดูแลใช่ไหมในส่วนต่อในส่วนของการที่จะต้องไปเรียนไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแบ่งเวลาอะไรยังไงอ่ะ
ใช่ครับ ไม่ได้แบ่งครับพี่
อืมหมายถึงว่าไปเรื่อยไปเปื่อยของมันเลยเหรอ
คือค่ายทางค่ายไปคุยกันเรียนให้ครับแล้วแบบ ทำงานตามเพื่อนอะ
อืม ซึ่งตอนนี้ก็ก็หมายถึงว่าอาจจะมีลาบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก่อนก่อนหน้านี้
ใช่ครับ
ที่ต้องไปทัวร์ไปอะไรอย่างนี้เนาะอืม
ใช่ครับ
ครับผมแต่แต่คุณก็ยังตั้งใจเรียนหนังสืออยู่ใช่ไหมครับคุณสไปร์ ดูทำหน้าหันไปมองใครไม่รู้อะ
ใช่ครับ
<laughs> อ่ะแล้วครอบครัวเป็นไงคือจริงๆแล้วแน่นอนชีวิตมันต้องเปลี่ยนแหละพอคุณต้องเดินทางต้องไปเหนือใต้ออกตกขนาดเนี้ยชีวิตครอบครัวเนี่ยมีอะไรกระทบกระเทือนหรือว่าเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับคุณ
ไม่มีเปลี่ยนแปลงครับเหมือนเดิมทุกอย่าง
อืม อืม หมายถึงว่ามันก็ยังคงเป็นไปตามกิจกิจวัตรประจำวันหรือว่าปรับเปลี่ยนกันไปได้พ่อไปด้วยไหมแม่ไปด้วยไหมเวลาไปทัวร์
โนโนครับพ่อกับแม่ไม่ได้ไปครับ
โอ้ไปไม่ได้นะเพราะว่าคุณกับกาจีจีก็ต้องไปทำไปทำอะไรมากมายใช่ปะที่แบบ
แล้วก็
โอเคตอนเนี้ยผมกำลังดึงคำถามขึ้นมาอีกเพราะว่าตอนนี้มีคนแบบว่า โอ้โหแบบ จริงๆเรื่องสเปคมีคนขยี้มากเลยนะจริงๆแล้วนอกนอกนอก
แจมบอกพี่แจมอยากจะฟังทัวร์หรืออยากจะฟังเพลงผมไง
อ๋อจริงๆก็อยากขายของแล้วก็ไม่เปิดโอกาสให้เขาขายของสักที เอออ่ะไหนๆมาเวนี้ก็เวนี้วะเห็นขึ้น status อยู่จะปล่อยเพลงวันที่สามสิบ ใช่ไหมสามสิบป่ะอ่ะเล่าเลยเพลงอะไรยังไง
ถ้า
ว่าไป
ก็ขอไม่ spoil จะดีกว่านะครับแบบไป
เฮ้ยนิดนึงดินิดนึงดิอะไรวะ
นิดนึงอะไรเหรอพี่โอ้โห
นี่คือ
โตเลย
อะไรอ่ะนี่ไปสักมาแล้วเหรอ
แคทแคริโด
อ๋อ คุณโรงเรียนเขาให้ไปเรียนด้วยเหรอคุณสักข้อมือขนาดเนี้ย ได้เหรอ
คุณมันลบออกไปมันหายไปแล้วเนี่ย
เอาเหรออ๋ออ๋อนี่คือเขาเรียกอะไร stick to ใช่ไหม stick to ไงที่แบบว่าเป็นเป็นเป็นแค่แปะไปลูกลอกใช่ไหม
แท ทู
ฮะ
แททู
ทัททัททูเออเฮ้ยแทททูมันต้องสักคุณ
จริงเหรอ
เออ อะไรเนี่ยไป แททโร่
พี่แดมเดี๋ยวนี้ผมสูงขึ้นแล้ว
สูง เจอรอบล่าสุดก็ไม่กล้ายิงข้างๆแล้วอ่ะอัปเดตหน่อยตอนนี้สูงกี่เซนติเมตรแล้ว
ยังไม่ได้วัดเลยครับ
ยาวอะไรยาวอะไร
อะไรเนี่ยพี่
เอาก็พูดถึงความสูงอยู่จะไปอะไร
ผมบอกว่าผมเคยวัด
ฮะ
ผมไม่เคยวัดเลย
เออแต่สูงขึ้นรู้สึกว่าตัวเองสูงขึ้นเหรอ ใช่ไหม เออ อะไรหน่อยไปวะพา พาใครใครใครปั่นใครก็ไม่รู้เนี่ยเอออ่ะมีคำถามหนึ่งนะครับผมไปเมื่อก่อนเนี้ย ไปเป็นเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นคนจะพูดว่าคนธรรมดาก็ไม่ใช่เพราะคุณเป็นคนพิเศษ
โปรดิวเซอร์
คุณเป็นคนพิเศษมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วเมื่อก่อนเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นศิลปิน อาจจะเคยไปขอถ่ายรูปกับศิลปินใช่ไหม
โปรดิว
แต่ตอนเนี้ย คุณต้องแบบว่ามีคนมาขอถ่ายรูปคุณอ่ะแบบต้องเบียดต้องแย่งกันเข้ามา ความรู้สึกเป็นไงบ้างแตกต่างกันยังไง
มันไม่มีหรอกครับพี่ครับแบบใครมาขอถุงถ่ายรูปก็มีแต่ผมไม่ถ่ายเขาถ่ายรูปนั่นแหละ
เฮ้ยไม่จริงหรอกไป คนเนี่ยต้องการที่จะแบบมาใกล้ชิดมาแบบมาต้องการที่แบบแบบสไลด์ใกล้ๆคอดมกลิ่นกายไปเนี่ยเยอะแยะมากมาย
ไม่มีหรอกครับพี่แดม
หยอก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  ผมก็จะลืมตัวตลอดเลยคุยกับคุณเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่แดม
รู้สึกไงบ้างที่ตัวเองเป็นซุปตามีคนอยากจะแบบ มาถ่ายรูปด้วยกันเออวันเนี้ย
ใครบอกใครบอกพี่แดมว่าผมเป็นซุปตาครับเนี่ย
ก็ผมเคยเห็นอยู่เออ
ผมก็ยังเป็นสไปซ์ข้าวมันไก่คนเดิม
จริงเหรอสไปร์บางปะกงคนเดิมเหรอ
เฮ้ยพี่แดมผมเจอสาวในไอ
ฮะ อะไรของมันเนี่ยมันพาหลุดไปไหนนักหนา เอ้าอีกอันนึงเออสไปร์
ครับ
ชีวิตสไปร์ที่บางปะกงเปลี่ยนไปไหมเวลาไปไหนไปไหนมีใครทักบ้างไหมไอ้ไปบางปะกงมาแล้วเว้ย
ก็ไม่รู้นะครับพี่ว่า
เออเออเออ
มี คือแบบเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้เป็นอามกงเลยอะ
อืม ไม่ค่อยได้ไปบางปะกงด้วยอ๋อเพราะว่าชีวิตก็ต้องเดินทางอะไรนู่นนี่บ่อยๆตอนนี้อยู่ที่ไฮเทนเหรอใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคซึ่งเดี๋ยวเรา เรามีมีหมายจะได้เจอกันด้วยนะที่นีโน่เฮาส์แท็บ
หมายจับเลยนะพี่
อ่ะในวันพรุ่งนี้เราต้องเจอคุณสไปซ์เดี๋ยวเราจะต้องไปหากันนะครับผม
โอ้คุณจะมาหาผมอีกแล้วเหรอ
เออคุณผมคิดถึงคุณอยู่ผมอยากเจอคุณดิอ่ะวันนี้เนี่ยเราจะ เอ่อมีคำถามสำหรับแจกเสื้อของคุณสไปซ์ด้วย
เฮ้ยผมขอ ขอไม่แจกนะผมขอส่วนตัวได้ไหม
เฮ้ยไม่ใช่ของนี้ได้ด้วยเหรอ เอาแล้วคุณยังไม่ได้เสื้อของทีมแถบๆอะไรไม่มีใส่บ้างเหรอ
มีครับ
มีใช่ไหมโอเค
แต่ เอา
ฮะมีนะมีแล้วคุณยังยังยังมาแย่งแฟนคลับอีกใช่ไหม
เอา ครับ
คุณนี่มันทำตัวอย่างนี้นะโอเคครับอ่ะวันนี้ก็เอ่อพอหอมปากหอมคอเพราะว่าเดี๋ยวสไปซ์จะต้องมี เอ่อคิวอัดเพลงต่อใช่ไหม
ได้ครับพี่ชาย
เห็นพี่พี่ผู้จัดการบอกมาก็เดี๋ยวอาจจะรบกวนสไปซ์ประมาณนี้นะพอหอมปากหอมคอ
โอ้โหยังไม่เคยคุยแล้วสี่ห้าชั่วโมง
เอาก็มึงเดี๋ยวมึงอัดเพลงสองทุ่มไม่ใช่เหรอใช่ไหม
Yes sir
อัดเพลงอะไรบอกหน่อย
ชื่อเพลงว่าเฮ้ยพี่แดม
เฮ้ยจริงเหรอ ถ้าคุณใช้จริงผมผมฟ้องเลยผมใช้ผมเอาลิขสิทธิ์อ่ะเอาดิ <laughs> นี่แสดงว่าจะไม่แง้มอะไรบอกกันเลยใช่ไหม ฮะ สุดท้ายแล้วก่อนไปไปอันนี้ต้องแง้มหน่อย ฝากอะไรหน่อยครับ เอฟ ซี ตอนนี้ไป เอฟ ซี แน่นประเทศแล้วเออฝากหน่อย มา
ก็ฝากค่าย Hype Train ด้วยนะครับผม YouTube Hype Train ไอ จี Hype Train Facebook Hype Train นะครับ อ่ะทำไมเออผมใจไม่ดี
แค่ อ่ะ อ่ะไม่ฝากอะไรกงรายการอะไร
อ๋อ
เออ เออนั่นดิทำตัวให้มันเป็นเออครบต้องครบ
ก็ราย รายการ ก็เดี๋ยวจะได้เห็นอะไรคอนเทนต์ของรายการเขาไปเรื่อยๆครับ
อ่า
อ๋อ
ครับผม
รายการตอนหน้าตาดี
ธรรมดาไปเออ
ไม่ไม่ไม่พี่นันเน็กไม่เหรอ
เอาเอาหรอ ขอโทษขอโทษครับผมไปไหนๆแล้ว ฟรีสไตล์ฟรีสไตล์หน่อยฟรีสไตล์อ้อนแฟนๆหน่อยได้ข่าวฟรีสไตล์แบบเบอร์ต้นแล้วในคุณอ่ะ ใช่ไหม
โย่
จัดไป one two three four
โย่ตอนนี้ผมอยู่กับพี่แดมสวีทอ่า เมื่อกี้ผมอยู่เฉยๆพี่แดมโทรบอบอกว่าขอแจมสักนิดอ่า โอเค let's go
จบแล้ว
บอกมาพอแล้วพี่
โอเคขอบคุณมากครับสไปร์ครับผม ขอบคุณครับไปพักผ่อนพักผ่อนอ่า
ขอบ
เดี๋ยวต้องอัดเพลงเดี๋ยวต้องใช้แรงนะครับผมฮะคุณต้องนึก
ขอบคุณมากนะแดม
ครับผม
ถึงแม้ว่าพี่จะแบบพูดอะไรกับผมไม่ดีเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยก็รักพี่เสมอ
นี่คือมึงจะให้แฟนคลับมึงพิมพ์ด่าด่ากูเหรอ
เฮ้ยนี่บอกไหนว่าแดมสวีทคุยดีกับผม
พิมพ์ <laughs> โอเคไปแล้วเพลงฟีดพี่ด้วยนะไปคุยกับผู้จัดการได้ด้วยนะ
ครับ ขอบคุณครับ
คนเขารอฟังกันทั้งประเทศน่ะเพลงฟีดเราเนี่ยเออ
ครับขอบ ครับ
เออโอเคไปไปพักผ่อนนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะอัดเพลงบ๊ายบาย